มาทุกคนวันนี้จะพามาดูเบื้องหลัง Bondy Jelly The Series แล้วก็การตกแต่งจัด prop ต่างๆ ในวันคริสต์มาสนี้กับ Bondy Jelly กัน เริ่มแรกเนี่ยน้องๆทีมงานก็จะไปเตรียมจัดสถานที่ตกแต่งก่อนสถานที่ก็คือบ้านบิวนั่นเองนะทุกคน
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศเบื้องหลังการตกแต่งนะทุกคน เสร็จออกมาแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบนี้ โอ้โห บอกเลยว่าจัดเต็มมากนะทุกคนบ้านเราสวยงามมากเลย เป็นเทศกาลคริสต์มาสที่น่ารักสุดๆ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมีถ่าย Bondy Jelly The Series ด้วย แล้วก็จะมีเล่นเกมต่างๆ แบบใครเต้นไม่ตรงกับเพลง หรือว่าจะเป็นเกมใครเป็น spy คือแบบกิจกรรมแน่นมากวันนี้ คือจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยพวกเราในบ้านเนี่ยหาคิวกันยากมาก ตอนที่ถ่ายอยู่ก็จะเป็นตอนที่ทุกคนเลิกงานก็คือ 5-6 โมงเย็นก็เลยมารวบรวมกันถ่ายคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน
ซึ่งจะบอกว่าหลังๆที่ทุกคนได้เห็น Bondy Jelly The Series หลากหลาย EP หรือว่าเล่นเกมเนี่ยเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าของเราเนี่ยได้แบบสนุกแล้วก็ enjoy ไปกับ Bondy Jelly ด้วย มาตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูฉากหลุดๆใน Bondy Jelly The Series หรือว่าเกมต่างๆ ที่เราเอามาฝากทุกคนกันไปเริ่ม
ซานต้าปีหน้าขอปังๆได้ไหมขออะไรก็ได้ที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะซานต้าฟันผุหมดแล้วเนี่ย
เอาไปทั้งหมดไปให้ครอบครัวไปกินกันฮ่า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 
ขอบคุณค่ะคุณซานต้า
คริสต์มาสปีนี้ให้บอนดี้เจลลี่ดูแลครอบครัวกันดีเนอะ
หนึ่งสองสาม
มึงอยู่ด้วยออฟฟิศมึงเป็นอย่างนี้ป่ะ
มัน
ดูจีป่ะ หนึ่งสองสามไป
คนที่ยากสุดคือแม่
มาขอไปทำกับข้าวได้ไหม
แม่ต่อมาถามอะไรก็ได้
เจ็บปึงหวย
หน้าที่ที่เราทำเนี่ยมีแฟนได้ไหม
มีได้
ก็เธอไงก็เธอไง
สุธี
ครับผม
ที่นี่
เล่นต่อเปล่ากูหลับแล้ว
จะบอกว่าต่อให้บ้านเราเนี่ยจะเล่นละครหรือว่าจะเล่นเกมเนี่ยก็คือแบบเลียวมากเลียวสุดๆ เบื้องหลังก็เลยจะแบบมีภาพเบื้องหลังฮาๆแบบนี้ให้กับทุกคนได้ดูหลายๆ EP นั่นเองนะดูแล้วก็มีกล้วยหอมกับแลคคูนด้วยที่มาช่วยมามี่ขายของ
บอนดี้เจลลี่เนี่ยอยากให้รอยยิ้มสนุกสนานเนี่ยเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะสำหรับวันนี้ฝากด้วยนะบอนดี้เจลลี่มีประโยชน์เย้